วิถีชีวิตของชุมชนชาวบ้านหนองแก มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเน้นพืชไร่เป็นหลัก โดยเฉพาะอ้อยโรงงานและมันสำปะหลัง แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป พร้อมกับสภาพของความแห้งแล้งที่ชาวบ้านต้องพบเจอ อีกทั้งราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำ จึงทำให้ชาวบ้านช่วยกันคิดหาทางออกที่ดีให้กับชุมชน ต้องมีการหาอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้โดยปรับเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนมาปลูกหม่อนเพื่อเลี้ยงไหม ซึ่งการปลูกหม่อนเพื่อเลี้ยงไหม เป็นภูมิปัญญาที่ตกทอดมาจากคนรุ่นเก่าในชุมชน ที่เลี้ยงกันมาเป็นเวลานาน ใช้เวลาไม่นานแต่สามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี ชาวบ้านจึงมีความสนใจและพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่บางส่วน เพื่อมาปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนเมื่อชาวบ้านรวมกลุ่มการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทางสมาชิกกลุ่มจึงอยากพัฒนาต่อยอด เพื่อให้กลุ่มมีความเข้มแข็งมากขึ้น และมีสิทธิ์ต่อรองในเรื่องของราคาผลผลิต จึงมาจดเป็นทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ภายใต้ชื่อ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตำบลทุ่งกระบำวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ตำบลทุ่งกระบำ ตั้งอยู่ณหมู่ที่ห้า บ้านหนองแก ตำบลทุ่งกระบำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางการดาจอยรอยเป็นประธาน มีสมาชิกเริ่มต้น สิบเอ็ด ราย และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี จนในปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น สี่สิบแปด รายมีการบริหารจัดการกลุ่มที่เข้มแข็งโดยชุดคณะกรรมการ มีกฎระเบียบข้อบังคับกลุ่มที่ชัดเจน มีการวางแผนการผลิตและการตลาดร่วมกัน มีการประชุมเป็นประจำทุกเดือนและประชุมประจำปี อีกทั้งยังมีการระดมหุ้นเพื่อเป็นกองทุนหมุนเวียนใช้ภายในกลุ่ม ในการดำเนินกิจกรรม สมาชิกแต่ละรายจะปลูกหม่อนในพื้นที่การเกษตรของตนเอง โดยสมาชิกเลือกใช้หม่อนพันธุ์สกลนคร ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ต้านทานโรคและแมลง และทนต่อสภาพแวดล้อม จึงเป็นพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ ส่วนในเรื่องของการเลี้ยงไหม สมาชิกจะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ให้อาหารอย่างสม่ำเสมอ โดยหม่อนที่ใช้เลี้ยงไหม เป็นหม่อนที่ปลอดสาร และได้รับมาตรฐาน จี เอ พี จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยในการเลี้ยงไหมอย่างแน่นอน จึงส่งผลให้ได้รังไหมที่มีคุณภาพดี นอกจากนี้ทางกลุ่มยังมีความคิดพัฒนาต่อยอด แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มีทั้งชาใบหม่อน สบู่รังไหม รังไหมขัดหน้า แชมพู ครีมนวด และโลชั่นโปรตีนไหม ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของกลุ่มอีกด้วย จากความเข้มแข็งของกลุ่ม ทำให้กลุ่มได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งทางภาครัฐและเอกชน ทำให้สมาชิกกลุ่มมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มให้กับครัวเรือน และพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตำบลทุ่งกระบ่ำสำเร็จและเข้มแข็งได้ขนาดนี้ ก็เพราะสมาชิกมีความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกันคิดช่วยกันทำ และช่วยกันต่อยอด จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตำบลทุ่งกระบ่ำ พัฒนาไปสู่การเป็นแปลงใหญ่หม่อนไหมบ้านหนองแก